สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Life เอ่อ in Denmark นะคะ
Enjoy Lifestyle in Denmark
Enjoy Lifestyle in Denmark ค่ะ
มื้อนี้จอยกับเพื่อนกันกับสิพามาเบิงเออเขาเอิ้นว่าอิหยังก็จ้าเขาเอิ้นว่าธรรมชาติมีน้ำตกพุ่นเด้อบงบงเรายืนจ้าเพิ่นน่ะน้ำตกไหล มาหยังจ้ามื้อนี้มาหยังก็
เขาเก็บผักผักชีน้ำ
ผักชีน้ำ
เบิ่งก่อนพี่น้อง
คนแดนเขาเอิ้นกาสแวนเพิ่นว่า
ว่าแต่แม่นงาม
อู้ยคือมีแต่ยอดอ่อนๆแต่ขาเบิ่งจุ่มนี่ค่ะ จุ่มนี่ค่ะโอ้ย อาดยอดอวบๆอ่อนๆจ้ะกินแล้วแม่นบ่คะ
กินแล้วค่ะแซ่บคืออัน บางคนก็ว่า บางคนก็ว่าคืออันนี้ แต่ว่าแต่ว่ากันย่ายมัก ว่ามันคือผักชีล้อมว่าเอ่อผักชีล้อมที่กินกับลาบ กินกับเอ่อป่นกินกับส้มตำกินกับหยังได้เบิดจ้ะนี่
จ้ะ
แซ่บรสชาติออกมันๆแหน่จักหน่อย
จอยก็กินคือกันเด้อจ้าเด้อกินกับส้มตำกินแล้วก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ค่ะ <laughs> สิพากันมาเก็บให้เบิ่งมื้อนี้พุ่นน่ะมีหอดรากมันขึ้นพุ่นตัวนั้นกำลังอ่อนๆอันปีที่แล้วนั้นบ่ฮู้จักกินจ้าพี่น้องจ้าหลายหลายปีนี้ว่าติก็สิฮู้จักกินนั่นอันหมู่ที่ทำงานนั่นแผนกล้างไส้จ้าเขาเจ้าเก็บมาฝากหมู่อีกผู้หนึ่งคนไทย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เวียดนามเอามาฝากคนไทย คนไทยก็เลยเอามาฝากคนไทยต่อนำกันก็เลยได้กินเบิงโอ้ยขอโทษ
อันนี้มันคนละ
หูจังสี่นะเก็บกินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เพื่อนอันนี้มันคนละต้นเด้นี่
คนละคนละ
คนละอัน
คนละต้น
<laughs> เก็บ เก็บ เก็บผิดผิดต้นนะ
เก็บพี่ต้นก็บ่เป็นหยังมื้อวานนี่อันจอยเบิ่งรายการของอันอิตาลีจ้ารายการของอิตาลีเขาเฮ็ดอันเกี่ยวกับอันช็อกโกแลตเขาเก็บเอาดอกไม้ไป เก็บเอายอดไม้ไป ยอดใบไม้อ่อนๆไป อันเขาว่าจังซี่ กินไปโลด ดอกไม้นั่นน่ะใบไม้น่ะกินไปโลด กินแล้วบ่ตายจ้าเพียงแต่ว่าท้องเสียเขาว่าจังซี่แหมเขาเก็บเอาไปเฮ็ดอันกับช็อกโกแลตเอาไม่หยังคือต้องดมทั้งหยังแท้ค่ะบัดเทื่อนี้
อันคนคนละยอดเด้
คนละยอดติ
เออ อันนี้มันสิเป็นคือไอ้ผักชีล้อมบ้านเฮาอะจ้ะเนี่ย
อืม
คนละอันแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องต้องเบิ่งดีๆเด้อบัดนี้อัน อันนี้หญ้าอันนี้แม่นอยู่นี่ นี่ โอ้งามแฮง
มามามาเก็บต่อจ้ะระวังหัวซักลงน้ำเด้อเพื่อนเด้อ
เบิ่งได้นี่งามแฮง
ปาด
พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อย่าหัวสักกระเทียมเด้อค่ะ
มันกำลังปงจ้ะมันบ่ทันเห็นต้นใหญ่ปานใดเนาะ
อืม
เพราะว่า ปีที่แล้วมาก็ช่วงอันเดือนนั้น อีหยังก็แล้ว อีกเดือนเดือนสองเดือน
เดือน
เดือนอีหยังล่ะโอ้
เดือนอันนี้เดือนน้ำเฮาเดือนหยังมิถุนา
อืม
เอ้ยพฤศจิกา
เอามันสิไปฮอดพฤษ
มิถุนา
มิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎา
เอ้ยพฤษภามิถุนา โอ้ยไล่ไล่ผิดไล่ถือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กรกฎาสิงหาจ้ะมันกำลังอวบอันมันฮ้อนมันก็ขึ้นมาบักหลายนึง
อืมงามแฮง
เก็บเอาหลายๆเก็บไปฝากข้าเจ้ากินน้ำ เก็บไปฝากเพื่อนสาวอันนั้นหญิงลี่คนเวียดนามมันจ้ะ หล่อนว่ามันอยู่สายเพิ่นว่าพาไปเก็บน้ำในเด้อวันเสาร์พาฉันไปแน่เพิ่นว่า มื้ออื่นสิได้ไปบอกหล่อนอยู่บ้านเพื่อนเอ้ยมันยังบ่ได้ปงดอกเพื่อนเล่มมาให้กินซ้ำนี่ละ <laughs>
ย่านหัวทิ่มเด้บัด
เฮาน่ะแทนที่เฮาสิใส่เกิบมันบูทมาเนาะ
เออ
โอ้ยอย่าว่าแตะเกิบบูทเถอะจ้า บางนึงออกลงจากรถมาบอกให้กันบ้านไปไปเพิ่นว่า เอาตะกร้าอยู่หลังรถเด้อเพิ่นว่า ลงจากรถได้ไปยืนอยู่หน้ารถเพิ่นว่าเอา
ใส่ถุงมือเฉย
บอตอนแรกยืนอยู่ซื่อๆบัดท่านี้เห็น ก็เลยไปเปิดเพื่อนเพื่อนก็เลยไปเปิดหลังรถ ไปเปิดหลังรถแล้วแม่หยังบ่จ้าใส่ถุงมือแล้วมายืนหน้ารถอยู่คือเก่า ก็เลยว่าอ้าว เพื่อนตะกร้าอยู่ไสล่ะเพื่อนว่าซั่นอ้าวลืมเพิ่นว่าโอ้ยนะจ้ะ มานำกันกะมวนกันอยู่สองคนจะเว้าพื้นกันเด้เดี๋ยวเนี่ย
ทีละเท่าแล้วเท่าเลย
เว้าพื้นให้พี่น้องได้ยินนำแหม สิได้รู้ว่าไปนำกันสองคนนั่น
มันมวนซ้ำใด
มันม่วนซ้ำใดจ้ะทั้งลืมทั้งอีหยังดอก
เฮ้ย
เงืดหลายกันยังวะ
เอาต้นอันนี้มันเป็นหนามเฉพาะมันทางคน
หืมสะอ่อนเนาะ
อืม
นี่ละยอดอวบๆนี่ละมื้ออื่นน่ะซุปหน่อไม้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ซุปหน่อไม้ป่นปลามื้อใดก็บอกแน่เด้อ <laughs> อันขอบอกเด้อจ้าเด้อเพื่อนกันน่ะป่นปลาแซ่บแซ่บคนนี้ยังสั่งป่นปลาแซ่บ
ใส่ บ่ลามาเด้อจ้ะใส่ผงนัวหลายๆ
ใส่หยังกะสร้างจ้าขอแต่ว่าบ่ได้ป่นกินเองพะนะว่าสิว่าแหมวนแล้ว เลิกงานมาเพิ่นก็เขียนนั่นท่านได้เลิกงานเพิ่นเขียนข้อความมาโลดเพื่อนพะนั่น สมพักเสียนเด้อเพิ่นว่า เพื่อนเพิ่นว่าซุปบะเขือว่าซั่น เพื่อนเพิ่นว่าหนึ่งข้าวเหนียวกับเพชรอันอีหยังก็ละมื้อนั้นไข่ปลาน่ะแหม
หม่ำไข่ปลา
หม่ำไข่ปลาพ่อแม่พี่น้องจ๋า
โอ้ย ลองเฮ็ดครั้งแรกแซ่บอยู่พ่อแม่พี่น้อง
แต่ขอเมื่อบ้านพร้อมพุ่นละจ้า เพิ่นบ่แบ่งให้ก็ขอจ้ะ ยอมกินกับปานนั่น ลูกก็บ่ได้กินนำ แซ่บหลาย ไปไปไปเบิ่งกอไม้เพื่อน มาจ้ามา
งามแห้งงามแห้ง
มายางน้ำกลนเพิ่นเบิ่งสิให้ทายให้เบิ่งจ้า ปานนั่นนั่นน้ำบ้านนอกเฮา น้ำอีหยังก็เขาเอิ้นแหม ลำธารติ
ทางธรรมชาติลำธาร
<laughs>
บ้านเฮาอันถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นห้วยเนาะแม่นบ่ฮึ
มันบ่แม่น
เอาห้วยมันเป็นแบบ
หวยมันเป็นแบบใดเนี่ยเขาเอิ้นว่าลำธาร พุ่นไปฟังทางพุ่นเด้อพุ่น
เป็นไงมาฟัง
พี่ อันนี้มันเป็นน้ำสะอาดเด้อจ้าเด้อบ่แม่นน้ำสกปรกพูนน้ำเขาเอามาแต่ฟังทางพุ่นจ้าพุ่นน่ะ อันทางพุ่นเขาส่งน้ำลงมาเพราะว่าอันนี้มันเป็นหมองอันเป็นบ่อตกปลาจ้า เป็นบ่อตกปลาเขาก็ปล่อยน้ำไหลวนลงมาไหลเวียนลงไปก็ไปหาพุ่นเขาก็กองก็ขึ้นมาใหม่จ้า น้ำสะอาด ทางนี้ก็งาม
ท่านน่ะไอ้ มันหกก็เป็นยอดน้อย
มันหากระปง
เออ
กำลังอวบๆอันอัน โอ้ยพุ่นน่ะคันเบิ่งเด้อเนี่ยคันมันนั่นเพียเท่า กำลังปงนี่นะเพีย
อืม
ข้างก้อนหินพี่นะ
เก็บเอาจักหน่อยกันนะ
เก็บโลด
เดี๋ยวจังมาเอาไหม เพราะว่ามันไหน มันยอดน้อยอยู่แต่ว่าก็สิกินแซ่บคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เออ ตกซะเลย หงายลงหลังลงน้ำบ่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะ
บ่เหลว
<laughs> ไปแบบเปียกๆ
เจ้าก็สิได้นั่งหนาวในรถไปฮอดบ้านพุ่นแล้ว แต่ว่ามันก็บ่ไกลบ้านดอกจ้า เมื่อกี้เขาขี่ขับรถมาจากนาทีก่อนเนาะ
ประมาณสิบห้านาทีได้อะ
เนาะ
ประมาณนั้นล่ะ โอ้ นี่ งามงามงาม
ผักชีน้ำบัดตี้เขาเอิ้นคนเวียดนามดอกจ้าเขาพาเอิ้น
ผักชีน้ำจิ
คน DENMARK เขาเอิ้นอันกาสแวนเพิ่นว่า
กาสแวน
หญ้าน้ำเพิ่นว่า <laughs> กาสแวนเพิ่นว่า
กาสแวนจิ กาสแวน
คันแม่นอันคันแม่นจอยแปลจอยก็ว่าเป็นอันหญ้าน้ำพุ่นแล้วจ้ะ แล้วมันแปลจังซั่นเนาะ
นี่
เบิ่งแน่นี่มันกำลังอัน อวบๆเลยนั่นน่ะ
อืม งามแฮง
สัวมันใหญ่กว่านี้สิทันเขาเจ้าบ่บูเพื่อน
มาเดี๋ยวเฮาก็ได้มา เดี๋ยวขี่กัน
เดี๋ยวพาไอ้ทิศแล้วมาตกปลา
ไปที่เรามาตกปลา
เมื่อวานนี่ไอ้ทิศเราก็บ่เข้ากล้องนำเด้ แล้วว่าเราอายว่าซั่น เชื่อหน้าสิได้เอาเอาสิได้เอาเบียร์จ้างเราจักกระป๋องหนึง
<laughs> อืม
จังไหนเราก็สิเต้นโซ่พุ่นล่ะจ้ะไอ้ทิศหนูน่ะไอ้ทิศจอยน่ะ
ให้ทิดเฉย
เมื่อวานนี่เอิ้นเราเข้ากล้องนำเราบ่เข้าเราย่านพิกุลทองเราล่วง
<laughs>
ปล่อยเล่า
เอากินยอดหน่อยไปก่อนเด้อนี่
กินโลดน้อยๆอ่อนๆก็กิน
อืม อืมงามงามงาม เดี๋ยวถ้ามันใหญ่กว่านี้มันสิ เอาก็สิเด็ดง่ายแน่จังหน่อย
กำลังอบอวบ
ไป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 ฟังข้างคุณปะ
ไปฟังทั้งคุณ ไป ย่างน้ำก้นผู้งามไปจ้าระวังตกหลุมเด้อ คนไทยกะสิระวังคือกันกันตกมานี่กะสิหัวซักดิ หัวขวมพะนะกะสิว่า มึงบรรยากาศรอบข้างเด้อจ้าสะอาดสะอ้าน มื้อนี้กันมื้อเช้านี่ก็แดดดีดี คันคนสิออกมาหาเฮ็ดคลิปเอาแล้ว
ทางเขานะ
แลเข้าแลเข้าฟ้าก็เด้ จักว่าเพิ่นเป็นอีหยังกระดอกกระเดี่ย สงสัยย่านนั่นนางแบบเพิ่นดำ <laughs> หัวหล่อ
นั่งนั่งแบบบ่ต้องย่านอะดำอยู่แล้ว
ดำอยู่แล้ววะติ ระวังหัวคว่ำลงนะเพื่อน
หัวคว่ำหัวคว่ำรู้จักไหมคะ หัวคว่ำนะหัวจิกหัวขวมมาได้
<laughs> อีหยัง หัวหัว
หัวซักหัวทิ่ม
หัวซักหัวทิ่มหัวควิดหัวขวม โอ้ย
ที่
จักมันพาไอ้เว้าอีหยังดอกจ้ะ
ที่อะไร
<laughs> บอกไปนำก็สะกดไปนำ
อังกฤษ
ดอกไม้ก็งาม
อังกฤษก็ได้หน่อยๆดิ
คนเก็บก็งาม
อังกฤษก็ได้หน่อยๆ อีสานไรบักคัก <laughs>
<laughs>
โอ้
อังกฤษน่ะลืมหมดแล้วจ้ะ บอกปานเพิ่นเก่งเดี๋ยวนี้ที่จริงก็บ่ได้เก่งอยู่แหม่จ้ะก็บ่ได้เก่งดอก
พ่อ
พ่อได้บอกว่าหิวข้าวเนี่ยบอกจังใดแนงสินะก็พ่อได้เว้าได้อยู่
พ่อปวดท้องพ่อยังไง
อืม ฟังเสียงน้ำจ้ะ
ธรรมชาตินี่
ธรรมชาติแห้ง พุ่นน่ะ ทางพุ่นน่ะจ้ะมีหอดสะพานรักสารสินพุ่นเด้อ บ่แม่นของคอยเด้ สะพานรักสารสิน
ที่ข้าวกับทองเปล่านะจ๊ะ
มันแมนอยู่ติมันคนละเรื่องบ่แม่น
มันแมนคนละเรื่อง <laughs> เอ้าตายแล้ว
โอ้ย คนละเรื่องก็เอามาบวกใส่กัน
อัน ท้อง ท้องกาวกับอันที่ข้าวอยู่ไสสัตว์
ก็อยู่อีสานนั่นแหล้ว
เอา
อันนั้นสะพานรักสารสินก็อยู่ภาคใต้เด้อจ้าเด้อ โอ้ยเพื่อนก็เด้ จักแม่นหยังดอกผ้าเว้าลงหน้าลงหลัง
<laughs>
คนเวียดนามว่าผักอันนี้นะต้องเก็บอยู่ในน้ำได้แห้งแซ่บคักเพิ่นว่า
เอาสิ
อืม
จกซะจ้ะ
จกเอา ไป โอ้ยคือกันนั่นล่ะอย่าฟ้าไปจกมัน จกได้กันได้กิ่งมันอันยอดอวบมันไหลไปน้ำน้ำแล้วโอ้ยเพื่อนเด้
ไปทางไหนเนาะบัดนี้
ไปไปต้นหนาไป
ไปทางจังน้อยกันงามอยู่ จักน้อยกัน งามงาม
ดอกไม้คือน้ำริมน้ำนี่งามๆจ้ะ
ของ งามทุกอย่างเลยอยู่
งามทุกอย่าง
อ่อน
ช่วงนี้มีแต่ผักให้เก็บเนาะจ้ะเนาะ บ่อืดแต่แนวสิกิน
อืม
ออกจากผักบุ้งฝรั่งกับเขาอันผักซีน้ำพะนะ
ผักชีน้ำ ของปลาหลาย
<laughs> ของป่าหลายจ้ะ
ของปลาของในน้ำ
อันเธอ มาเบิ่งฟังขวาดูนี่มันแมนบ่นี่
ยังนี่
นั่นน่ะ มันแมนบ่เนี่ย
บ่ดอกไม้
บ่ไม่ติ
เออ มันเป็นขนเด่นอันนี้มันบ่แม่นเป็นขน อืม
ไปสัน ขึ้นไปมองเก่าสัน
เอาบ่แม่นแม่นอยู่ติ เอาคือเป็น
อีหยังล่ะแม่น นั่นแหละมันแม่นนั่นเบิ่นนั่นบ่อันนี้บ่แม่น
คือเป็นขน มันเป็นขนแต่ว่ากิน กินเดียวกัน
อืม
บ่แม่น บ่แม่นอยู่ติ บ่แม่นแต่ว่ากินคือกัน
ดอกเพิ่นก็งามๆดอกจ้ะ
บ่แม่นบ่แม่น โอ้ตกใจเบิดว่ามันงู
งามเนาะ
งาม
ไปไป
ไทยรอบสูงๆเบิ่งเบิ่งงามคัก
เบิ่งจ้ะสิพาไปเบิ่งสะพานรักษารสิน <laughs> มีสะพานรักษารสินเพิ่นเด้อจ้ะ
ที่เผากระท้องขาวขนาดบัดนี้ว่า เว้าเว้าเว้า
คนละเรื่องก็เว้าไป พุ่นน่ะเสียงน้ำแม่จ้ะ อุ้ยเนาะ งามคักขนาด เอาจ้ะอธิษฐานเอา <laughs>
อธิษฐาน พ่อปลาตัวใหญ่ๆ
ปลากะสิอยู่ฟังอันซ้ายมือล่ะจ้ะตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะลอยอยู่พุ่นจ้ะเว้าก็เว้าซะเห็นบ่ตัวปลาน่ะเพื่อน นั่นอยู่ข้างเงินเครื่องปั้นน้ำเขาน่ะ นี่จ้าบ่อปลาจ้ะหนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อทั้งพุ่นจ้ะ อันนี้เขาก็สิมีเครื่องปั้นน้ำ น้ำเขานี่ใสสะอาดน้ำบ่เหม็นคาวจ้ะ
ใสสะอาด น้ำงามขนาด
น้ำงามจ้ะ
น้ำงามเนี่ยแต่ว่าว่าเป็นตะเด่นเนี่ยมันเย็น
เย็นจ้ะ
มันเย็นค่ะ
เอาเอามาฝากกันอีหยังพี่น้องเพื่อน
อัน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะเด้อจ้ะ ถูกใจก็กดบ่ถูกใจก็กดค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า